จุกเลยแม่คุณเดี๋ยวเจอกันอ่าเช็คสี่ห้าวันแหละ <c oughs> กำลังทำมุ่งทำนี่หนอยนาฝนตกแล้วก็ไม่กลัวเนะี่ย กำลังกินเลยอ่ะ่ตนตกเราก็ไม่กลัานะคะ แต่เขาขมั